เป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ 5 สิงหาคมนะคะพอไต่เล่าไก่มาขนาดนี้ก็เลยเลือกไก่มาเป็นหนึ่งในหุ้นเด่นค่ะ
<chuckles>
เลือก
ใช่
ค่ะ
GFPT มานะคะเพราะว่าพื้นฐานเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าถ้า3ตัวนี้ถ้าตอนนี้แต่ก็รู้สึกว่าราคาหุ้น
ครับผม
GFPT มันอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วมันก็earning ก็ยังดูโอเคปัจจัยแวดล้อมก็ยังสนับสนุนดีก็เลยรู้สึกชอบ GFPT นะคะแล้วก็บวกกับน้องเอ็กซ์ทางเทคนิคก็เลือก GFPT มาเหมือนกันนะคะเพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตเลือก GFPT เป็นหุ้นเด่นทีนี้มาพูดถึงตัวเลขกำไรนิดนึงค่ะกำไร
ใช่ครับ
Q2 เมื่อกี้เดี๋ยวบอกว่าเขาจะโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะตอนนี้แต่มองไว้ประมาณ 460 470 ล้านนะคะ
ครับผม
Q on Q โตประมาณ
ครับ
3% ค่ะ Year on Year จะโตเยอะมาก 158% เพราะว่าปีที่แล้วฐานต่ำนะคะปีที่แล้วอย่างที่เคยมาเล่าหลายๆครั้งว่าเป็นมรสุมของหุ้นกลุ่มไก่มากทั้งราคาเนื้อสัตว์ลงเพราะว่าเจอโควิดส่งออกได้น้อยมีปัญหาขาดแคลนสายเรืออีกการบริโภคในประเทศก็ลดลงพอมีล็อกดาวน์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะการซื้อ
อื้อฮือ ครับผม ครับ ครับ
เนื้อไก่หรือซื้ออาหารสดอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้อยลงเราก็จะไปซื้ออาหารกระป๋องหรือซื้ออะไรที่สามารถเก็บไว้ได้นะคะก็เลยและขณะที่ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ยิ่งมาเจอสงครามเมื่อตอนต้นปีราคาถั่วเหลืองราคาข้าวโพดก็ขึ้นกันหมดนะคะก็เลยสาหัสอยู่พอสมควรเพราะนั้นฐานเนี่ยค่อนข้างต่ำมากค่ะแต่ณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เนี่ยโดยรวมแล้วแต่ว่าเข้าใกล้ช่วงก่อนเกิดโควิดแล้วนะคะกำลังอัตราการใช้กำลังการผลิตก็สูงขึ้น
อื้อฮือ ครับผม
เมื่อปี 2010 เขาเจอโรงงานไฟไหม้ไปตอนช่วงปลายปีนะคะแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณปี
ครับ
2 ปีกว่าจะติดตั้งเครื่องจักรคือระหว่างทางพอมีโควิดเนี่ยการสั่งซื้อเครื่องจักรมาจากต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมี delay มันจะช้าบ้างอะไรบ้างทุกอย่างมันชะงักไปอะค่ะพอณตอนนี้กลับมาครบสมบูรณ์หมดแล้วนะคะกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนโควิดเนี่ยประมาณ
ครับผม
25% แล้วก็สามารถมารองรับ demand ช่วงนี้ได้ทันพอดีบวกกับเจอหมูมี ASF หมูขาดคนสวิตช์จากหมูมาทานไก่นะคะเพราะฉะนั้นทำให้ demand ไก่เนี่ยสูงขึ้น
ครับ
GFPT ก็เลยมีกำลังการผลิตที่มารองรับ demand ตรงนั้นพอดีก็เลยคิดว่า Q2 เนี่ยกำไรน่าจะดีต่อเนื่องค่ะแล้ว
ครับผม
Q3 เนี่ยยังคิดว่าดีต่อคือจะต้องดีต่อกว่า Q2 เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เล่าว่าราคาไก่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นช่วง High Season ของการส่งออกค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่าต้นทุนวัตถุดิบเริ่มปรับลงนะคะเพราะนั้นโดยปัจจัยพวกนี้ก็เลยคิดว่า Q3 เนี่ยน่าจะยังดีต่อเนื่องค่ะส่วนในแง่ของกำไรทั้งปีไม่ต้องพูดถึงเลยปีที่แล้วทำกำไรได้200ล้านปีนี้แต่มองเขากำไรจะขึ้นมาเป็น 1,500 นะคะของเดิมที่เคยทำได้เนี่ยประมาณ 1,600 1,700 ค่ะน่าจะได้เห็นเนี่ยเป็นปีหน้านะคะแล้วก็ประมาณการของต่ายมี
ครับผม ครับ
upside อยู่พอสมควรเลยเพราะว่าด้วยความที่ราคาเนื้อสัตว์เป็น commodity ก็เลยอาจมีความกังวลว่าราคาจะปรับลงอะไรเมื่อไหร่ก็เลยทำใช้ assumption แบบค่อนข้าง conservative ค่ะก็ยังยืนที่กำไรเดิมนะคะปีนี้
ครับ
1,400 ปีหน้าประมาณสัก 1,700 แล้วก็ตัวราคาเป้าหมายค่ะ 17.50 บาทเหมือนเดิมวันนี้ราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยตก PE น่าจะเหลือ 12 เท่าแล้วค่ะ 11-12 เท่าแล้วนะคะตัว valuation
ถูก
ครับผม
ถือว่าไม่ได้แพง
นะคะถูก
ใช่ก็
ค่ะ
เลยเลือก GFPT ค่ะแล้วก็แนะนำซื้อเก็งกำไรค่ะ